لا إله إلا الله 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 لا إله
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความจำเริญและความสันติสุขจงประสบแด่คุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ และต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของเส้นทางสายใหม่เหมือนเคยค่ะที่เราพบกันในช่วงเย็นๆวันเสาร์แบบนี้นะคะ ดิฉันบัดรียะค่ะ มาพร้อมๆกับแขกรับเชิญซึ่งเป็นมุสลิมีนนะคะ ท่านนี้มีบ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ ที่อำเภอโพธาราม คุณธนัทกล่อมจิต หรือว่าคุณยูซุฟกล่อมจิตค่ะ เรียนเชิญคุณผู้ชมพบกับคุณยูซุฟค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
ค่ะ ขออัลเลาะห์ทรงโปรดตอบแทนความดีงามนะคะ คุณยูซุฟที่กรุณาสละเวลามาพูดคุยกับเรานะคะ ทราบว่าเป็นคนที่จังหวัดราชบุรี โพธาราม
ครับ
ค่ะ บ้านเกิดอยู่ที่นั่นเลย
ครับ เกิดที่
ตอนเด็กๆนี่ทำอะไรคะคุณพ่อคุณแม่ตอนเราเด็กๆอยู่
ก็ อ่า ตอนที่ ตอนที่เกิดนะครับ
ค่ะ
คือ อ่า พ่อ พ่อทำงานก่อสร้าง
อืม
นะครับ แล้วก็แม่เนี่ยเป็น อ่า แม่บ้าน
อืม
นะครับ แต่ว่าอายุได้ ผมอายุได้ประมาณสัก สัก สอง ขวบ แต่ยังจำความไม่ได้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าได้รับการบอกเล่าจากแม่
ค่ะ ญาติ อืม
ว่า อ่า พ่อได้เสียชีวิต
อ๋อเหรอ
ตั้งแต่ตอนที่ผมอายุประมาณ สอง ขวบ
อ๋อ
น้อง น้องสาวคนเล็กของผม
ค่ะ
เพิ่งเกิดได้ประมาณไม่กี่เดือน พ่อก็เสียชีวิตครับ
อ๋อ ค่ะ เสียใจด้วยค่ะ
ครับ ครับ
มีพี่น้องกี่คนคะ
มีพี่น้องทั้งหมด ห้า คนครับ รวม รวม
อ๋อ
ผมเนี่ยเป็นคนที่สี่
คนที่สี่แล้วมีน้องอีกคนหนึ่ง มีพี่อีกสามคน
ใช่ครับ
อ๋อ ค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับคุณพ่อคะ
เป็น อ่า เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ เพราะว่า
อ๋อ ไม่สบายป่วย
อ่า ดื่ม
อืม
ดื่มเหล้า
ดื่มเหล้าเยอะ
เยอะมากครับ แล้วก็ข้างในมีปัญหาแบบ
อืม อืม
ไม่ปกติอะครับ
ระบบระบบมันแย่ไปหมดแล้ว
ใช่ครับ
อืม
ครับ
นะคะ ใครเป็นคนบอกว่าคุณพ่อดื่มเหล้าเยอะ
ก็เป็นการบอกเล่าจาก
ญาติญาติ
แม่ครับ
คุณแม่ด้วย
ครับ
ค่ะ ท่านเสียใจไหม
อ่า ผมไม่ทราบนะครับว่า ว่าตอน ณ เวลานั้นน่ะ
อืม
แม่จะเสียใจมากไหม แต่ว่า
อืม
ว่า
ตอนที่ท่านเล่า ตอนที่ท่านบอกเราเนี่ย
อ่า ผมว่าด้วย ด้วยความปกติมากกว่าครับ เพราะว่าแม่เริ่มมาเล่าให้ฟังเนี่ย
อืม เราโตแล้ว
ตอนที่มันโตแล้ว แล้วก็แม่เนี่ยก็อาจจะมีความรู้สึกว่ามัน
อืม
มัน มัน มันนานไปแล้วมั้งครับก็เลยแบบว่า
อืม ความเศร้าก็จะค่อยๆปรับไป
หายไป ครับ ใช่ครับ
ท่านเลี้ยงลูกมาห้าคน
ครับ สี่ คนครับ เพราะว่าคนเล็กเนี่ย อานะครับ น้อง น้องชายของพ่อเป็น
อืม ค่ะ
เป็น เป็นหมัน
อ๋อ มาขอไป
นะครับก็มาขอไปเลย อุ้มไปเลย
เหรอคะ
ครับ
ตอนยังเล็กๆ เพราะว่าเห็นบอกว่าเพิ่ง เพิ่ง เพิ่งคลอด
ครับ เพิ่งคลอดได้ประมาณสักสอง
ได้แค่สองวันเอง
เดือนครับ สองเดือน
โอ้สองเดือนเอง
ครับ
ก็มา มา มาเสียคุณพ่อ
ครับ
ก็เลยได้ญาติก็คือคุณอา
ครับ
มาขอไปเลี้ยงเลย
ครับ
ก็เท่ากับท่านก็เลี้ยงลูกมาสี่คน เท่ากับเหมือนกับคุณก็กลายเป็นลูกคนเล็กไป
สี่ คนครับ ใช่ครับ
ใช่ไหม ประมาณนั้นไปค่ะ
ครับ
ถือว่าลำบากไหมคะตอนเด็ก
ก็ใช้ชีวิต ผมว่าก็ อ่า ไม่ถึงกับลำบากมากนะครับ เพราะว่าแม่เนี่ยคือต้อง ต้องทิ้งลูกทั้งหมดไว้กับยาย
ญาติอืม
นะครับแล้วก็แม่เนี่ยก็เดินทางเข้ากรุงเทพ
อ๋อ
ทำงานหาเงิน
อืม
นะครับ ส่ง ส่งให้ลูกนะครับ
อืม
แล้วก็ตานะครับ
ค่ะ
ตาผมบวชเป็นพระเป็นเจ้าวาด
อ๋อ อ๋อ
นะครับ แล้วก็ผมเองเนี่ยกับพี่ชาย
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องการมาเป็นเด็กวัด
เด็กวัดติดตามคุณตา
ติดติดตามตา
อ๋อ
ซึ่งเป็นเด็กวัดเนี่ย อาหารการกินมันสมบูรณ์มากครับ ในยุคนั้นครับ
<chuckles>
ในยุคที่ผมเป็นเด็กวัดนะฮะกินของดีๆ
ค่ะตอนนั้น ค่ะ ตอนนั้นวัดอะไรคะ
ครับ
อยู่ที่วัดอะไรคะ?
อ่าวัดใหม่ชำนาญครับ
อืม ค่ะงั้นคุยเรื่องราชบุรีด้วยความคุ้นเคยนะคะ
ครับ
เพราะว่าดิฉันเองก็มีคุณยายเป็นคนบ้านโป่ง
ครับ
อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ก็คือจังหวัดเดียวกัน โพธารามก็คือจะ เอ่อ มีความคุ้นเคยอยู่นะคะ เวลาเดินทางอะไรก็จะมีความคุ้นชินกันอยู่ สมัยก่อนอากาศดีเนาะราชบุรีก็มีฟาร์มโคนม
ครับ
มีอะไรที่เป็นจุดน่าท่องเที่ยวอยู่ อยู่หลายอย่างอะนะคะ นี่ อ่า ฉายภาพชีวิตในวัยเด็กให้ฟังว่า โอเค กำพร้าคุณพ่อนะคะ ไปอยู่กับคุณยายคุณตา แล้วได้มีโอกาสสัมผัสกับวัดวาอารามด้วย เป็นเด็กวัดด้วย ลองเล่าชีวิตวัยเด็กให้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ เป็นยังไงบ้าง?
ครับ อ่า ใน ในตอนที่ผมอายุสักประมาณไม่เกิน เจ็ด ขวบนะครับ
ค่ะ
ก็ใช้ชีวิตอยู่ อยู่บ้านวัดบ้านวัดบ้านวัด
อืม
เพราะว่ายายผมอะครับ
อืม
เขาเป็น อ่า คนถือศีลนะครับ ที่ที่วัน
อืม
วัน วันพระครั้งหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ทุกวันพระเนี่ยก็จะไปอยู่ที่วัด
ถือศีลแปด
อ่า เขาเรียกอุบา อุบาสก อุบาสิกา
อืม ค่ะๆ
นะครับ แล้วก็ผมก็เองก็อยู่วัด แล้ววันพระเนี่ยก็จะแบบเป็น
อืม
เป็นเรื่องที่แบบว่าครึกครื้นมาก
อืม ทำบุญกันมีคนมาทำบุญ
ครับใช่ครับ มีอาหารการกิน
ค่ะ เพียบพร้อม
ที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากกว่าเด็กที่ไม่ได้เป็นเด็กวัด
อืม อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็ยายเนี่ยก็จะแบบ อ่า สอน สอน อ่า หลาน
ค่ะ
ด้วยกับวิถีความเชื่อของของของคนโบราณของคนพุทธ
คนโบราณด้วยคนไทยพุทธด้วย อืม
ครับ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าผมเนี่ยอยู่กับสิ่งสิ่งเหล่านี้
อืม ค่ะ
มาตั้งแต่ อ่าเล็กๆ
เล็ก ๆ เลย
จน จนถึง อ่า อายุ สิบสอง ปี
ค่ะ
ครับ
ในละแวกบ้านที่อยู่เนี่ย มีมุสลิม มีอะไรบ้างไหม?
ไม่มีครับ เมื่อก่อนนี่ไม่รู้จักเลยครับว่ามุสลิมคืออะไร
ไม่มี ไม่รู้จักเลย ไม่รู้จักเลยไม่เคยสัมผัสมาก่อน
ครับ ครับ
เริ่มมารู้จักกับความเป็นมุสลิม อิสลาม เมื่อไหร่คะ?
ตอนที่ เอ่อ ผม เรียนจบมัธยม
ค่ะ
มัธยมสามนะครับที่ที่ที่ราชบุรี
ค่ะ
พอเสร็จแล้วเนี่ย คือพี่น้องเนี่ย
อืม
ก็เข้ากรุงเทพกันหมดแล้ว
ค่ะ
แล้วยายก็เสียชีวิต
อ๋อ
ครับ แล้วผมก็จำเป็นต้องเดินทาง
ย้ายตาม
ย้ายตามเข้ามาในในในกรุงเทพ
มาอยู่กับคุณแม่ด้วยไหมคะ?
คือมาอาศัยอยู่กับบ้านนาครับ
อ๋อค่ะ
ครับที่ อ่ารามสอง
อ๋อค่ะ
นะครับ ก็ได้มาเรียนในระดับอ่า ปวช
อืม
นะครับเป็นอ่าโรงเรียนช่างกล
ค่ะ อืม
นะครับ แล้วก็ได้เจออาจารย์ท่านหนึ่ง
อืม
นะครับ ซึ่งอาจารย์อ่าเป็นหัวหน้าแผนกฝ่ายอ่าช่างกลโรงงานนะครับ
อืม
ชื่ออาจารย์มนูวิจิตร
อืม
นะครับ
อาจารย์มนู นามสกุลวิจิตร
ครับ
อ๋อ ค่ะท่านท่านเป็นมุสลิม
เป็นมุสเป็นมุสลิมใช่ครับ
อืม
คือที่แรกผมไม่ทราบนะครับว่าว่าอาจารย์มนูเนี่ยเป็นมุสลิม
เป็นมุสลิม
แต่ด้วยกับสิ่งที่อาจารย์มนูเนี่ย
อืม
ปฏิบัติต่อลูกศิษย์อะฮะ
อืม
ผมผมเองผมมองแล้วแล้วผมเกิดความแตกต่าง
ความเปรียบเทียบอืม
ระหว่างสิ่งที่อาจารย์มนูปฏิบัติกับ
อาจารย์ท่านอื่นปฏิบัติ
อาจารย์ท่านอื่นปฏิบัติกับลูกศิษย์ผมรู้สึกประทับใจว่าอาจารย์เนี่ยทำไมถึงได้แบบมีความรู้สึกว่ามัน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 มีความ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 ดีความงามที่ออกมาจากจิตใจเขาอะ
เช่น อืม
ก็สัมผัสได้ตรงนั้นก็เป็นจุดแรกที่มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมุสลิมทำไมถึงต่าง
แล้วคุณไปทราบตอนไหนว่าอาจารย์มนูเป็นมุสลิม?
อ่าผมไปไปทราบตอนที่ผมใกล้ใกล้ใกล้จะจบ
อืม
ระดับปีสามฮะปวช
ปวช
ครับก็ก็อ่าได้มีโอกาสเดินเข้าไปในในในห้องพักอาจารย์นะครับ
อืม
แล้วไปเจอรูป
อืม
ซึ่งน่าจะเป็นรูปลูกสาวของอาจารย์มนูครับเป็นเป็นผู้หญิง
อืม คลุมฮิญาบ
คุมฮิญาบ
อ๋อ
ผมก็อ๋อนี่อาจารย์เป็นมุสลิม แล้วก็ลองถามดูลองถามดู
ใช่
ก็คืออาจารย์เป็นมุสลิมครับ
อืม ค่ะ นั่นคือความประทับใจแรก แล้วพอ พอ พอเราทราบว่าอาจารย์เป็นมุสลิมแล้วเนี่ย ได้มีโอกาสสนทนากันไหมคะ ได้บอกท่านไหมคะว่าเรารู้สึกประทับใจอะไรในตัวท่านบ้าง?
อ่าไม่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 เคยพูดครับไม่เคยพูดครับ
ไม่เคย อืมเก็บไว้ในใจ
ครับก็มีความรู้สึกที่เก็บไว้ในใจ
อืม
ครับ
อะไรบ้างคะ ไหนลองยกตัวอย่างให้ฟัง
อ่า
พอดีดิฉันเป็นครูอยู่ อยู่ด้วยอะนะคะก็เลยรู้สึกว่า
<chuckles> ครับ
อืม น่าสนใจจังเลย เราถ่ายทอดบุคลิกภาพให้ฟังนิดหนึ่ง
ครับก็คือว่าถ้าเป็นภาพในในในยุคผมนะในในยุคที่ผมวัยรุ่นวัยรุ่นนะฮะ
อาๆค่ะๆ ตอนนั้นประมาณสักเท่าไรได้ ปวช
อ่าสิบสิบห้าสิบหก
สิบห้าสิบหก ราว ๆ นั้นอืมค่ะ
ครับประมาณนั้นครับ ก็เรามองนะฮะเราเรามองเราเราผ่านในยุคผมเนี่ยครูเนี่ยอ่าต่างต่างจากยุคนี้ตรงที่ว่าครูเนี่ยมี
ไม้เรียว
ไม้เรียวมีความอ่าเรียกง่ายๆว่ามีอำนาจที่สามารถที่จะไอ้นี่มึงทโมนใช่ไหมจัดการได้
อืม จัดการได้อืม ค่ะ
ก็ผมมองว่าอาจารย์ท่านอื่นนะฮะเขาเขาปฏิบัติกับลูกศิษย์ด้วยอาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่าสิ่งที่ผมมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมทำไมทำไมต้องต้องแบบว่า
อืม
อ่า หรือว่าเราเป็นเด็กช่างกลต้องใช้คำพูดที่แบบ
อืม
แบบ
รุนแรงอืม
แรง ๆกับเรา อะไรอย่างเงี้ย แต่อาจารย์มนูเป็นคนที่ อาจจะ อาจจะมีคำที่แบบว่า กระทบกระเทียบบ้าง แต่ว่ามันเป็นคำที่ดูแล้ว เฮ้ย มัน มันละมุน
มันซอฟต์
มันละมุนครับมัน
อื
มันซอฟต์ ก็เลยมีความรู้สึกว่า
ม ๆๆ
เอ๊ะ ทำไม ต อาจารย์ท่านนี้ถึง ถึงได้เป็นแบบนี้
อืม
ครับ
ค่ะ เราน่าจะพอนึกภาพเด็กช่างกล หรือว่าอาจารย์ที่สอนอยู่ประมาณเนี้ยนะคะ
ครับ
ทั่ว ๆ ไปอะนะคะ ไม่ได้หมายถึงทุกท่านทั่ว ๆ ไป ซึ่งก็ไม่ได้แปลว่าเลวร้ายอะไรนะคะ แต่เป็นธรรมชาติของ ของลักษณะ ด อย่างเนี้ยนะคะ แต่ว่าอาจารย์ท่านนี้อาจจะมีความละมุนละม่อม มีวิธีการบริหารจัดการกับลูกศิษย์ที่ใช้เหตุผล ใช่ไหม แล้วเป็นเป็นทำให้ใครสักคนหนึ่งรู้สึกประทับใจในความอ่อนโยนของอาจารย์
ใช่ครับ
เราใช้คำนี้น่าจะได้เนาะ
ครับ ได้ครับอือฮึ
ในความอ่อนโยน ในความเมตตา มีเมตตา เราสามารถสัมผัสได้ คนเป็นเด็กอะนะคะ จะสามารถสัมผัสได้ว่าครูแต่ละท่านที่นักเรียนเจอเนี่ย มี เอ่อ การแสดงออกยังไง แบบไหน เวลาดุเนี่ย ดุ ดุด้วยความเมตตา หรือว่าดุโดยการใช้อารมณ์ ตีเนี่ย ตีเหมือนกัน ตีเจ็บเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตีด้วยรัก หรือว่าตีด้วย ด้วยการระบายโทสะ เด็กจะสามารถสัมผัสได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ต้องมี เอ่อ เขาเรียกอะไรคะ วิจารณญาณด้วยนิดหนึ่งนะคะ ถือว่าเป็น เป็นอุทาหรณ์ที่น่าสนใจมาก นี่ย้อนถามกลับไปถึงชีวิตในวัยเด็กเมื่อสักครู่นี้ได้เรียนให้ทราบแล้ว กว่าจะมาสัมผัสกับความเป็นมุสลิมได้ก็ ก็วัยรุ่นละ สิบห้า สิบหก เข้าไปแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรใช่ไหมคะ ก็แค่นั้นเอง ก็แค่โอเค อาจารย์เป็นมุสลิม ไม่ได้รู้สึกต้องไปสนใจศึกษาอะไรต่อ
ใช่ครับ
อืม แค่นั้นเอง
ครับ
แล้วจนกระทั่งยังไงต่อคะ ถึงจะมาเริ่มรู้จักอย่างลึกซึ้งมากขึ้น
ก็ อ่า ทีแรกนะครับ ก็มันช่วงนั้นเนี่ยมันจะมีข่าวสงครามอ่าว
อาเปอร์เซีย
อ่า สงครามอ่าวอิรัก ประมาณเนี้ยครับ
อืมค่ะ
แล้วความรู้สึกมันก็ อ่า แล้วเรา กับอาจารย์เนี่ยคือส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าภาพรวม
อืม
ภาพรวมทั้งหมดเนี่ย ผมก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันต้องมีสงคราม ทำไมมันต้องรุนแรง
อืม ค่ะ
แล้วทำไมมันต้องเป็น เนี่ยที่เขาว่ากันแขก แขก แขกเนี่ยรุนแรง
อืม
มันก็เกิดความรู้สึกว่า เอ๊ะ มันไม่ดีนะ
อืม
ถ้าเป็นอย่างงี้มัน มันไม่ดี เรา เราก็มีความรู้สึกว่าลบ
ลบ เป็นลบ
นะครับ แล้ววันหนึ่ง อ่า เรียนจบก็เริ่มทำงานที่แรกนะครับ แล้วก็ มาเจอเพื่อนที่เป็นมุสลิม
อืม
อ่า คนนี้ผมก็จำชื่อได้เลยครับ เพราะว่า
อืม
มันติดอยู่ในใจผมตลอดเลย
ค่ะ
เขาชื่อเสนี เรียบร้อยนะครับ
อ๋อ นามสกุลเรียบร้อยเป็นเป็นผู้ชาย
ครับ นามสกุลเรียบร้อย เป็นมุสลิมเดิมครับ
เป็น เป็น เป็นสุภาพบุรุษ
ใช่ครับ
นะคะ ทำงานที่เดียวกัน
ทำงานที่เดียวกันที่แรกที่ผมที่ผมทำงาน
ค่ะ แล้วเขาเรียบร้อยสมชื่อไหม?
อ่า ไม่เลยครับ คนละทางเลยครับ
<laughs>
ครับ เขา
ค่ะ
เขาเป็นคนที่แบบว่า เขาก็เรียนช่างกลเหมือนกันนะครับจบช่างกลมานะฮะแล้วแล้วเขาก็จะแบบว่า
เออๆค่ะ ลุย ๆ
เป็นคนลุยๆ แล้วก็ระหว่างที่ทำงานด้วยกันแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วมันก็มีเพื่อนร่วมงานคนอื่น
อืม
แต่ว่าเสนีเรียบร้อยเนี่ย
<chuckles> ไม่เรียบร้อย
ไม่ค่อยไม่ค่อยคบกับคนอื่น ก็มาคบกับผม
<laughs> อ๋อ เหรอคะ
แล้วก็บางครั้งก็ไปทำอะไรที่มันไม่เรียบร้อยด้วยกัน สนุกสนานกันไป
<laughs>
ครับ
เช่นอะไรบ้างคะที่ไม่เรียบร้อย?
อ่าก็อาจจะเป็นเรื่องของการ เอ่อ อ่า งานบางครั้งนะฮะ
อา
งานทำงานเนี่ยควรจะแบบว่ามันควรจะเป็นอย่างเงี้ย มันควรจะดี
อืม
แต่ว่าเราก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไร
อืม
ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวแอบไปดูหนังกัน ครับเพราะว่าตอนนั้นมัน
อ๋อประมาณนั้น
มันใกล้โรงหนังครับ เราก็จะแอบไปดูหนังกัน
อืม ๆ อืม ก็เป็นความเฮี้ยวอะไรเล็ก ๆ น้อย ๆแต่ไม่ถึงขั้นจะไปทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครไม่มี
อ่า ครับ อ่า ไม่มีครับ ไม่มี
ๆ นะคะ
ครับ
สูบบุหรี่ไหม?
อ่า มีครับ ตอนนั้นมี
มีบ้าง ดื่มเหล้าไหม?
อ่า
มีบ้าง
ครับมี
ตาม ตามวัย วัยรุ่นตามตาม
ครับ
ตามวัย แต่เป็นไปตามวัย
ครับ
นะคะ อ้าว แล้วยังไงอะ
ก็
ก็สรุป สรุปว่ามีเพื่อนสนิทเป็น เป็นมุสลิม แล้วทราบว่าเป็นมุสลิม
ใช่ครับ คือทราบครับ
ทราบ อืม
ก็จะเรียก เรียก เรียก อ่า ภาษาแบบเพื่อนๆนะ เรียกไอ้บัง ไอ้บัง
อืม ไอ้บัง
ครับ เรียกไอ้บัง
ค่ะ ค่ะ
ครับ วันหนึ่ง วันหนึ่งเนี่ย อ่า ด้วย ด้วยระยะเวลาที่คบกันไปได้สัก สักระยะหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ด้วยจาก จากการที่ผมเนี่ยเป็นคนชอบดื่ม
อืม
แล้วไอ้สิ่งเนี้ยมันทำให้ผมเกิดปัญหาขึ้น
อืม
กับหนึ่งคือเรื่องของ อ่า สภาพทางการเงิน สภาพสภาพคล่องทางการเงิน
อืม
แล้วก็ปัญหาที่ตามมาคือเรื่องของครอบครัว
อืม
อ่า วันหนึ่งเนี่ย เสนีเนี่ย เสนีเรียบร้อยเนี่ย เขา เขา เขาทราบแล้ว เริ่ม เริ่มทราบแล้วว่าผม ผมมีปัญหา
อืม
วันหนึ่งปุ๊บผมนั่งอยู่ที่ ที่โต๊ะทำงานนะครับ นั่งด้วยสีหน้าที่แบบค่อนข้าง
เครียด
ตึงเครียดเพราะว่ามันหาทางออกไม่ได้
อืม ค่ะ
คือการที่เราจะไปยืมเงินจากคนอื่นเนี่ย เขา เขาให้ยืมครับ
อืม
แต่ว่าร้อยละยี่สิบยึดยึด
อื้อฮือ
เอ ที เอ็ม
อื้อฮือ
นะครับ แล้วไปเจอบางเจ้า
อืม
ดึงดอกอ่า
ชักชักเลย
ดึง ดึงดอกเบี้ยก่อนเลย
ชักเลยสมมุติว่าร้อยละยี่สิบ
ครับ
สมมุติว่ายืม พันหนึ่ง ก็ต้องให้เขาเท่าไรอะ
ครับ
สองร้อย
สองร้อย
ก็ต้อง ล เขาก็จะดึง สองร้อย ไว้ก่อน คุณก็จะได้ไปแค่
แล้วก็ให้เรา
แปดร้อยอาเขาเรียกชัก
แปดร้อยแต่เราเป็นหนี้เขาอยู่พันนะครับ
ใช่ แต่เวลาคืนต้องคืน พันหนึ่ง
ครับ
นะคะ คุณจะต้องเจอลักษณะแบบนั้น ตอนนั้นจำได้ว่าก้อนเงินเท่าไรคะที่ต้องการ ร้อน ๆ
อ่า ตอนนั้นเงินประมาณ อ่า น่าจะผมจำได้ประมาณสัก สามพัน ถึง สี่พัน
โอ้สามพัน
นะครับ
เอง แต่ตีเป็นสมัยนั้นก็น่าจะเยอะอยู่อะนะ
อ่า ใช่ครับ
สามพัน ของสมัยนั้นก็อาจจะตีเป็น หมื่น ได้เหมือนกันค่าของเงินถูกไหมคะ
ครับ ครับ
ค่ะ แต่ก็ตัวเลขถือว่าไม่ได้มาก แต่สำหรับเราเนี่ยเยอะ
ครับ
อืม
ตอนนั้นอายุประมาณสัก ยี่สิบ
ยี่สิบต้น
ยี่สิบเอ็ด
ๆค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ประมาณนั้น
ค่ะ
ครับ เสนีเนี่ย เขาเอาเงินใส่ซอง ใส่ซองมา
อืม
ถึงเขาก็มายื่นให้ผม แล้วก็บอกว่า
อืม
เขาพูดภาษาเพื่อนๆนะฮะบอกว่า
อืมๆ
มึงเอาเงินตัวเนี้ยไป
อืม
ไปเอ่อ
ใช้
ไปใช้จ่ายไปไปไปจัดการปัญหา
อืม อืมอืม
แล้วไม่ต้องเอาเงินมาคืนครู
โอ้ ยกให้เลย
ผมเอ้ยผมก็มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
อืม
แล้วผมก็บอกเอ้ยขอบใจมากแต่ว่ายังไงเราก็คืนนะ
อืม ๆ
แล้วเขาก็บอกว่าได้ถ้ามึงจะคืนมึงเอามาคืนเท่าที่มึงเอาไป
อืม
ไม่ต้องเอาดอกเบี้ยมาให้
ไม่มีดอกเบี้ย อืม
ครับแล้วบอกว่าถ้ามึงไม่สะดวก
ก็ไม่ต้องคืน
มึงจะคืนทีละเท่าไหร่ก็ได้
อ๋อทยอยคืนก็ได้
ครับ ผมก็ question mark แล้วครับ
เกิดอะไรขึ้น?
มันเอ๊ะมันมีด้วยเหรอแบบนี้มันมีด้วยเหรอ
อืม มันตรงข้ามกับสิ่งที่
ครับ
เราได้รับมา
ใช่ครับ
คนอื่นก็คือชักก่อนด้วยซ้ำ
ฮะ
ดอกร้อยละยี่สิบ
ครับ
โหดมากนะ นะคะ
<chuckles> ครับ
แต่กับคนนี้เนี่ยดอกเบี้ยไม่เอา ทยอยคืนก็ได้ หรือแม้กระทั่งคำแรกเอ่ยวาจาด้วยซ้ำว่าไม่ต้องคืนยังได้ด้วยซ้ำ ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วยังไงต่อ?
ก็มันทำให้ผมเกิดความรู้สึกว่ามันเกิดความต่างขึ้น
อืม
ระหว่างคนที่ที่เขา
ทั่ว ๆไปที่เราเจอ
คน คนทั่วๆไปที่เราเจอกับกับเพื่อนคนเนี้ย
อืม อืม
เราแรกๆผมอาจจะคิดว่าเพราะความเป็นเพื่อนหรือเปล่าแต่วันหนึ่งที่ที่เราเก็บความสงสัยนี้เอาไว้เนี่ย
อืม อืม
แล้วก็แยกย้ายจากกัน
อ๋อ ที่ทำงานก็เปลี่ยนไป
ก็คืออ่าเสนีเนี่ยก็เปลี่ยนที่ทำงาน
อ๋อ
ผมก็มีชีวิตที่ไปอีกทางหนึ่งแยกกันไป
อืมแยกกันไป แล้วตกลงเงินก้อนนั้นได้คืนไหม?
เงินก้อนนั้นไม่ได้คืนครับ
ไม่ได้คืนทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้คืน
ครับ ทุกวันนี้ยังไม่ได้คืนเสนีครับครับ
ก็เพราะว่าแยกทางกันมา
ก็เพราะแยกทางกันมาครับ
ค่ะเขาก็คงไม่ติดเนื้อต้องใจ เพราะเขาตั้งใจว่าจะให้คุณอยู่แล้ว
ใช่ครับ ตั้งใจประมาณนั้น
ค่ะ แล้วยังไงต่อ?
อ่าพอหลังจากนั้นผมก็เก็บความรู้สึก
สงสัย
สงสัยเนี่ยเอาไว้
ค่ะ
เอาไว้ในใจปุ๊บแล้วก็แต่มันเป็นแค่ความสงสัยนะครับ
อืมๆรู้สึกเปรียบเทียบในใจ
ว่าเอ๊ะทำไมมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
เออ
ครับใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ผมก็มาใช้ชีวิตแบบเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมก็
อืม เหมือนเดิมใช้ชีวิตอาตามทั่ว
สำมะเลเทเมาเหมือนเดิม
ๆ ไป เหมือนคนทั่ว ๆ ไปหาเช้ากินค่ำ
ครับ
มีเวลาก็ไปลงขวดมั่งอาว่าไป
ครับ ใช่ครับ
อาค่ะ ตอนนั้นมีภรรยาหรือยัง?
ตอนนั้นมีภรรยาครับแล้วก็ไม่มีครับ
มีภรรยาแล้ว มีลูกหรือยัง? ไม่มีลูกค่ะ
ครับ ก็ก็มีภรรยาก็เริ่มเริ่มที่ผมกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม
ค่ะ
แล้วปัญหาเดิมๆมันก็
อืม
ก็เกิด
ค่ะ
ครับสุดท้ายก็ต้องอ่าแยกทางกับ
อืม
ภรรยาอ่ามีอยู่อ่าครั้งที่ที่ผมแบบว่ารู้สึกว่าเอ๊ะเราทำแบบเนี้ยเราเรากินเหล้าเราทุกอย่างมันเสียหายไปหมดเลยอะ
อืม
ผมตอนนั้นผมก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราคงต้องบวชแล้วมั้ง
อืม
นะด้วยด้วยด้วยกับ
หนีปัญหาแล้วจะบวชดีกว่า
ด้วยกับ ด้วยกับวิถีวิถีชีวิตที่ที่อยู่มาตั้งแต่เด็กใช่ไหม
อืม ค่ะ ๆ
ก็อาจจะคิดไว้ได้ว่าเอ้ยการบวชเนี่ยมันอาจจะช่วยให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงได้
อืม อืม
ก็เลยตัดสินใจบวช
อ้อ
กลับไปบวชที่
ราชบุรี เอ๊ย ที่โพธาราม
วัด ที่วัดใหม่ชำนาญที่ที่ผมเป็นเด็กวัดอยู่
ที่ แล้วตอนนั้นคุณตายังอยู่ไหมคะ?
ตอนนั้นตายังมีชีวิตอยู่ครับเป็นเจ้าอาวาส
อ๋อถึงยังเป็นเจ้าอาวาสอยู่
ใช่ครับ
คุณก็จากเด็กวัดก็อัปขึ้นมา
เป็นพระ
ไปเป็นพระแล้ว
ครับ
อืม ค่ะ บวชอยู่นานไหม
อ่า ได้ประมาณเดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งหนึ่งพัน
เดือนหนึ่งด้วยด้วยกับสภาพที่ว่าเรา เราสามารถลางานได้เท่านี้จริงๆ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็บวช บวชอยู่ได้เดือนหนึ่ง ก็พยายามที่จะ อ่า ศึกษาอยากจะอ่าน อยากจะอะไร คือ คืออยาก อยากจะให้ชีวิตมันเปลี่ยน
อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ครับ อยากจะให้ชีวิตมันเปลี่ยน
ค่ะ
เอ่อ แต่สิ่งที่ผมกลับไปพบ
อืม
มัน มัน มันไม่เหมือนกับสิ่งที่ผมอยากจะ อยากจะได้
เราคาดหวังไว้อย่างหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เราได้มามัน มันไม่ตรงกัน
ใช่ครับผมไปเจอ
ค่ะ
ไปเจอ พระในวัดอะครับซึ่งเขา
ค่ะ
เขาปฏิบัติอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ซึ่งมันขัดกับ
หลักการ
กับหลักการมี เพราะว่าคนภายนอกอาจจะมองไม่เห็น
ค่ะ
แต่ผมเข้าไปอยู่ข้างใน มันอาจจะเป็นความโชคร้ายของผมก็ได้มั้งครับที่ที่ไปอยู่กับคนกลุ่มนี้
ค่ะ อืม ในกลุ่มคนกลุ่มนี้ทำให้เราไม่ศรัทธา
ก็เกิดความรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่อะ
อืม
ครับ
ค่ะ ก็คือสึกออกมา
ก็ สึกออกมา
สึกออกมา
ครับ
แล้วสิ่งที่เราตั้งใจไว้ว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ไม่ได้เปลี่ยน
ก็ยังไม่ได้เปลี่ยน
มันยังไม่ได้เปลี่ยน พอกลับไปทำงานใช้ชีวิตเหมือนเดิมอีกไหม
ก็ทีนี้ ทีนี้เริ่ม เริ่มที่จะแบบว่าเบากว่าเดิม
เบากว่าเดิม ดีขึ้นมาดีขึ้นมาดีขึ้นมา
เบากว่าเดิม แต่ <chuckles> ครับ
ค่ะ แล้วยังไงถึงจะมาเข้ารับอิสลามได้
ครับ เอ่อ มีโอกาสในช่วงเดือนรอมฎอนนะครับแต่ตอนนั้นผมก็ยัง
ค่ะ
ยังไม่ทราบหรอกครับว่า ว่าเป็นเดือนรอมฎอน เพราะว่าจะมีคลื่นวิทยุอยู่คลื่น
ค่ะ
หนึ่งร้อยหกจุดสองห้า
อืม
ผมจำได้
ค่ะ
ผมก็เปิดฟัง เปิด เปิด เปิดหา แล้วผมได้ยินเสียงอ่านอัลกุรอาน
อืม
แล้วผม ผมลองหยุดฟัง แล้วผมลองฟัง แล้วผมลองหลับตา มันเป็นเสียงที่เพราะ เสียงที่เพราะแล้วผมรู้สึกว่าผมเย็น
อืม
ครับ หลังจากนั้นมาผมก็พยายามที่ว่า เอ้ย หาหนังสือ
อืม
ที่ ที่เกี่ยวกับ อ่า อิสลาม ที่เกี่ยวกับพระเจ้า เพราะว่าผมเคยได้ยิน อ่า ไอ้บังอ่ะ
อืมเสนีเรียบร้อยเนี่ย
ไอ้เสนีเนี่ย
เคยพูดเอาไว้
เคยพูดว่า อัลเลาะห์ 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 ผมก็อัลเลาะห์คือใคร
อืม
บางครั้งพูด อัสสลามุอะลัยกุม เอ๊ะ คืออะไร
อืม อืม
นะครับ แล้วก็บางครั้งผมก็ยังแอบเห็นว่าเสนีเนี่ย
อืม
มันแอบขึ้นไปละหมาดบนดาดฟ้า
อืม
ครับ ผมก็ เอ๊ะ ทำไมยังไงปุ๊บ ความรู้สึกเหล่านี้
อืม
มันก็กลับมาทำให้ผมเนี่ยหา เริ่มหาหนังสืออ่าน
อืม
หนังสือเล่มแรกที่ผมอ่านเนี่ย ชื่อหนังสือคนขายเครา
คนไข้เครา
ครับอ่า
ค่ะ
อ่านปุ๊บ แต่ แต่ด้วยกับคำพูด
อืม
คำเขียนที่มันเป็น ภาษาที่เป็นภาษาอาหรับ
มีคำทับศัพท์ มีคำทับศัพท์อยู่
ทับศัพท์อย่างเงี้ย
ยากนิดนึง
มันก็ไม่เข้าใจ
ค่ะ
ครับ ไม่เข้าใจ ก็ ละทิ้ง
อืม
เพราะว่ามัน
ยากแล้ว
มันต่อไม่ได้ครับ
อืม
ก็เลยต้องต้องละทิ้งหนังสือ จนวันหนึ่งก็ใช้ชีวิตปกติปกติไปปกติไปเรื่อยๆปุ๊บ ผม ไปเจอ มุสลิมะท่านหนึ่ง
อืม
นะครับแล้วผมก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะผมถูกใจ
อืม
แล้วผมก็ชอบชอบเวลา
การคลุมฮิญาบ
การการใส่เขา
ไปเจอที่ไหนคะ
ผมเจอที่ บริษัทประกัน
อ๋อ
นะครับ
บังเอิญเจอกัน ไม่ได้เป็นเพื่อนกัน
ก็ก็คือเขาเป็นเป็นเพื่อนของ ของของเพื่อนอีกทีหนึ่งซึ่งเพื่อนผมเนี่ยเขาชวนผมไป
อ๋อ อ๋อ
ครับก็ไปเจอแล้วก็มีความรู้เอ๊ะ ถูก
ประทับใจ
ถูกใจประทับใจ
ประทับใจ ก็เลยตามตามจีบ
แล้วก็ อ่าไม่ไม่ไม่ถึงกับจีบครับแค่ไปถามว่า ถ้าเกิดว่า คุณจะ อ่ามีประมาณว่าคุณจะมีสามีเนี่ย สามีคุณจะต้องเป็นแบบไหน เขาก็บอกมาคำเดียว
เจอครั้งแรกถามงี้เลยเหรอ
ก็ด้วยรวบรวมความกล้านะครับ
<laughs> โอเค
คือ
อ่าฮะ อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งตอบ
ประมาณ
อย่าเพิ่งตอบ
<laughs> ครับ
คุณถามผู้หญิงที่เป็นมุสลิมะ คุณรู้สึกคุณเห็นปุ๊บคุณ
ครับ
คุณถูกใจเหมือนกับถูกชะตาอะไรเงี้ยนะ
ครับ ครับ
ความที่คุณมี มีภาพ ภาพพจน์ดีๆของความเป็นอิสลามเนี่ยประทับฝังอยู่ในใจมาเป็น step step เสร็จแล้วคุณไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ
วันหนึ่งคุณเดินไปถามเขาบอกว่าอะไรนะ ขออีกที
ก็ถามว่าประมาณว่าถ้าคุณจะมีสามี
อ่า
สามีคุณจะต้องเป็นแบบไหน
โอเค วันหนึ่งถ้าคุณจะต้องมีสามี สามีคุณจะต้องเป็นแบบไหน เดี๋ยวกลับมาฟังคำตอบจากปากของมุสลิมะท่านนี้นะคะ สักครู่หนึ่งค่ะ พักกันแป๊บหนึ่งก่อนค่ะ
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله.